เป๊ะเวอร์เปิดภาพน็อต วิศรุต สมัยเด็กๆ น้องแอบิเกลหน้าเหมือนคุณพ่อมาก เป็นสาวน้อยขวัญใจพี่ๆ และแฟนคลับเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ซุปตาร์ชมพู่ อารยากับคุณพ่อน็อต วิศรุตที่ได้คลอดออกมาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีอย่างล้นหลาม ซึ่งหนูน้อยแอบิเกลนั้นก็มีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งก็ทำเอาพี่ๆในวงการและแฟนคลับเนี่ยหลงรักกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของคุณแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ภาพของน้องแอบิเกลให้แฟนคลับหลายคนได้ชื่นชมกัน ซึ่งหลายๆคนนั้นก็ต่างลงความคิดเห็นว่าน้องเกลนั้นมีหน้าที่คล้ายกับคุณพ่อน็อตมากๆ และยิ่งเป็นภาพของพ่อน็อตตอนเด็กๆนำมาเปรียบเทียบกับน้องเกลเนี่ยบอกเลยค่ะว่าลูกสาวหน้าถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ เหมือนหรือไม่เหมือนอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ